นั่นต้องเป็นปัญหาที่หนักมากแน่ๆเลยแต่ใครๆก็อยากมีผมยาวสวยผมที่นุ่มลื่นแต่บางทีมันก็ไม่ได้ดูดีสำหรับทุกคนคุณเคยอยากมีผมยาวหรือเปล่า ฉันจะทำยังไงกับผมฉันดีเนี่ยทำไมมันถึงได้ร่วงเยอะขนาดเนี้ยเฮ้ยฉันไม่รู้จะทำยังไงแล้วเบ็ตตี้เฮ้ยฉันก็เหมือนกันอะ ผมฉันไม่เป็นทรงเลยดูสิมันติดหวีเยอะมากอะปล่อยไว้แบบนี้ฉันว่าฉันต้องหัวล้านแน่ๆเลยอะ เราลองหาข้อมูลในอินเทอร์เน็ตดูดีมะเออความคิดเยี่ยมเลยโอเค Google ช่วยบอกทีวิธีรักษาผมอะดูสิมันบอกให้ใช้ซุปเปอร์แชมพูอะ รีวิวเขาดีกดสั่งเลยเสร็จ โอ้โหใครมาอย่าบอกนะว่าขอมาส่งครับ นี่ฮะจริงด้วยในที่สุดเราก็รอดแล้วส่งของไวจริงเวอร์ขอบคุณมากนะคะ แล้วจะใช้บริการใหม่ อยากรู้จริงๆเลยว่าจริงไหมไปลองเร็วเข้าดีมาก ตอนนี้ก็ได้เวลาเข้านอนแล้วฝันดีนะจ้าสาวๆฉันหวังว่ายาสระผมนี้จะได้ผลนะ แต่ยังไงก็เถอะเมื่อว่าฉันจะสามารถสัมผัสอะไรได้บางอย่าง <gasps> นั่นไงเหมือนที่ฉันคิดไว้ไม่มีผิดพวกเธอทั้งสองคนกำลังเผชิญปัญหาใหม่ซะแล้ว ดู ดูนี่ดิ ไม่นะ มันมันเกิดอะไรขึ้นเนี่ย จูเลียนี่มันเกิดบ้าอะไรทำไมผมเราถึงได้ยาวขนาดนี้ฟะเนี่ย มันต้องเป็นเพราะแชมพูแน่ๆเลยเอาออกมาสิฉันว่ามันต้องมีอะไรสักอย่างไหนเอามาดูดิ มันเขียนว่าเอ่อฉันว่ามันรู้สึกแปลกๆแล้ว <gasps> มันบอกว่า challenge ผมยาว ยี่สิบสี่ ชั่วโมง เอาล่ะยังไงก็ช่างเราก็ต้องมีชีวิตต่อไป ไหนลองหวีดูสิ ทำไมฉันต้องมาเจออะไรแบบนี้ด้วยเนี่ยฉันจะเริ่มจากตรงไหนดีก่อนฟะเนี่ยไหนลองดูหน่อยสิ โอ้ยไม่นะเออจะทำยังไงดีพันกันหมดแล้ว ตัดออกดีไหมเนี่ยแต่ฉันว่ามันไม่ได้ผลหรอกนี่จูเลียต่อไปเรียกฉันว่าราพันเซลนะ เฮ้ยฉันไม่ไหวแล้วช่างมันเถอะมาทางด้านจูเลียกันบ้างเธอคิดจะทำยังไงกับผมของเธอน่ะเออบางทีเครื่องหนีบนี่มันอาจจะช่วยชีวิตฉันได้ฉันว่าสองอันเนี้ยคงไม่รอดหรอกผมเธอไม่นะเฮ้ยทำไมมันติดกันแบบเนี้ยเรียกเข้าไม่นะเออติดกันอีกแล้วพอกันเถอะฉันยอมแพ้แล้ว เอาล่ะฉันคิดว่ามีวิธีที่เข้าท่าอยู่นะ โอเค โอเค ฉันว่ามันได้ผลสุดๆใช่แล้วเบตตี้เราทำมันได้แล้วสองคนก็ดีกว่าแค่คนเดียวอะเนอะไม่น่าเชื่อว่าเราจะฉลาดขนาดนี้ตอนนี้เราก็ออกไปข้างนอกได้แล้ว <laughs> งั้นไปกันเลย ได้เวลากินแล้วอืมเมนูวันนี้เป็นอะไรนมแล้วก็คอนเฟลกซ์ อร่อยรวดเร็วทันใจแถมยังถูกอีกด้วยลองชิมดูสิ เอออร่อย <gasps> ไม่นะผมฉันจื๋ยมันเข้าไปในถ้วยแล้วเออแบบนี้จะกินข้าวไม่ลงเลยแล้วอยากจะอ้วกอ่ะโอ้โหแม่เจ้ามันอยู่ในช้อนฉันได้ยังไงเนี่ยน่าขยะแขยงสุดๆเลยอ่ะเฮ้ยมันแย่มากเบตตี้ฉันคิดว่าฉันอยากจะอ้วกอ่ะนี่เราไปร้านตัดผมกันดีมะไม่ได้เราไม่มีเงินตัดผมเธอจำไม่ได้เหรอลืมเรื่องนั้นไปได้ยังไงเนี่ยเราต้องรอถึงเดือนหน้าถึงจะเข้าร้านตัดผมได้อะ <laughs> ยอมอยู่แบบนี้ก็ได้อะ การออกกำลังกายนั้นเป็นสิ่งที่ดีสำหรับทุกวัยแต่ดูจากทั้งสองแล้วคงไม่น่าจะรอดพอดีเมื่อไหร่จะเสร็จเหรออ๋อรอก่อนดิฉันเพิ่งมาเนี่ยอย่างนี้ต้องนี่เลย ฮุลาฮูป นี่ฉันมาผิดยิมหรือเปล่าฟะเนี่ยเจอแต่คนแปลกๆขืนอยู่ตรงนี้มีหวังโดนไล่กัดแงนเลย นี่พวกฉันไม่ใช่ซอมบี้นะยะเดี๋ยวนะจูเลียฉันคิดว่าเธอกำลังจะมีปัญหาแล้วนะนั่นน่ะฮะว่าไง <gasps> ไม่เอานะทำไมผมของฉันถึงติดแบบนี้ เบตตี้ช่วยด้วย ช่วยฉันที ฮะเดี๋ยวเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวฉันกำลังมาช่วยเธอแล้วจูเลียเย้ยทำไมมาพันกันขนาดนี้โอ้ยนี่ดึงเบาๆหน่อยสิ หายใจเข้าลึกๆเฮ้ยเราทำมาได้แล้ว ฉันว่าผมพวกเธอนี่มันเกินเยียวยาแล้วล่ะสาวๆ แต่ว่าฉันคิดว่าพวกเธอก็ยังออกไปเดินเล่นได้นะเฮ้ยนานแล้วเนี่ยที่เราไม่ได้ออกมาเดินเล่นน่ะ เพราะว่าผมเจ้าปัญหานี่แท้ๆเลยอ่ะนี่เธอคิดว่าเราควรจะทำยังไงดีอ่ะคืนปล่อยไว้แบบเนี้ยเราได้แย่แน่เลยนะจูเลียดูสิผมเราลากใบไม้ไปหมดเลยนี่มันแย่สุดๆเลยนะเนี่ยนี่เราเหมือนถังขยะยังไงก็ไม่รู้อ่ะนี่เบตตี้เธอจะเปรียบเรากับถังขยะไม่ได้นะแล้วเธอจะให้ฉันเปรียบว่าอะไรอ่ะ แบบเนี้ยต้องสระกี่ล้านครั้งมาถึงจะออกอ่ะเฮ้ยบ้านฉันไม่มีแชมพูใช้แล้ว เฮ้ยนี่ฉันรอเป็นชาติแล้วเมื่อไหร่นักเรียนจะมาสักทีเนี่ยโอ้ยในที่สุดก็มา มาจนได้สักทีนะไม่มาชาติหน้ากันเลยล่ะวันนี้มีแบบทดสอบที่สำคัญเอาละทีนี้เตรียมตัวเอาสมุดขึ้นมาเลยดินสอแล้วก็ทุกอย่างให้เรียบร้อยเอ๊ะพูดแล้วก็เอาขึ้นมาสิเออสักครู่นะคะคือมันหายากหน่อยนะคะนี่ไงปากกาซ่อนอยู่นี่ ส่วนนี้ก็สมุดอ่ะนี่เธอขนของทางบ้านมาเลยหรือเปล่าเนี่ยโอ้ใช่ค่ะเราเอาของที่บ้านมาขายด้วยนะคะเออนี่ฉันล้อเล่นน่ะลูกโลกกีตาร์แล้วก็ผมพวกนี้มาจากไหนเนี่ยเออจริงๆแล้วเรามีของมาขายอีกเยอะเลยนะคะเหรอนี่มันอะไรกันเนี่ยปปปปืนเนี่ยนะ นี่พวกเธอเอาปืนมาจากไหนกันเนี่ยเอออย่าขยับแล้วก็ยกมือขึ้นเดี๋ยวนี้เดี๋ยวเดี๋ยวนี่นี่มันเรื่องอะไรอะแค่สอบไม่ต้องเอาปืนออกมาเลย <laughs> เราล้อเล่นนะคะครูมาเริ่มเรียนกันเถอะนะคะนี่พวกเธอกล้าดียังไงมาทำแบบนี้กับฉันเนี่ยฮะเออโทษทีค่ะคือเราแค่ล้อเล่นน่ะเอ้าอยากจะล้อเล่นกันมากใช่ไหมงั้นพวกเธอสองคนเอา เอฟ ไปกินเลย ราพันเซลของเราต้องทำงานบ้านเหมือนกันใช่ไหมเบตตี้อยากรู้จังว่าเธอจะทำยังไงกับผมของเธอ ฮะอะไรกันผมฉันติดอีกแล้วเหรอโอ้ย ไม่นะกี่ชาติฟะเนี่ยถึงจะได้ดึงออกเนี่ยผมบ้านี่มันสร้างปัญหาตลอดเลยอะ ทำไงดีสงสัยฉันต้องตัดผมซะแล้วมั้ง ไม่อะเรียกช่างซ่อมดีกว่า สวัสดีค่ะคือฉันมีปัญหาหน่อยอะมาตอนนี้เลยได้มะ มาแล้วครับเออเข้ามาเลยค่ะ เออนี่ค่ะคือผมฉันติดอะอ๋อไม่เป็นไรครับเดี๋ยวผมจะช่วยคุณสุดชีวิตเลยฮะ แบบนี้ต้องแพงแน่เลยอ่ะมาดูเหมือนเรื่องนี้จะยากพอสมควรเลยนะครับเนี่ยเออ จริงเหรอคะเออจริงเหรอคะเนี่ยนี่อีกนานไหมกว่าจะซ่อมเสร็จอ่ะ เสร็จแล้วครับเอาออกได้เลย <laughs> ในที่สุดเย้ยทำไมผมฉันถึงได้เหม็นท่อขนาดนี้ฟะเนี่ย ในที่สุดก็ได้อาบน้ำสักทีนานแล้วที่ไม่ได้อาบน้ำ แบบนี้ต้องแช่น้ำอุ่นสักสองสามชั่วโมง
อืม
นั่นเสียงอะไรอ่ะเสียงเหมือนหมีเลย ผ้าเช็ดตัว เย้ยนี่นี่มันตัวอะไรอ่ะ ฮะ ไอ้คนลามกออกไปเดี๋ยวนี้เลยนะคือคือขอโทษฉันไม่รู้ว่ามีคนอยู่ยังไงก็แล้วแต่ผมเธอสวยดีนะยังจะมาพูดเองบอกให้ออกไปยังไงเล่า ไม่อยากจะเชื่อเลยดีนะที่ฉันมีผมช่วยบังเอาไว้ ไม่อยากจะคิดเลยอ่ะ นี่อีกไม่กี่วันก็จะสอบแล้วไม่ได้การแหละแบบนี้ต้องรีบทบทวนซะแล้วไงมิมี่แม่ยังไม่มีเวลาเล่นด้วยนะลูกนะไว้แม่อ่านหนังสือเสร็จแล้วจะไปเล่นด้วยนะโอเคปะ นี่ฉันจะสอบผ่านไหมเนี่ยไม่ไหวแล้วเอ้ยขอพักหน่อยก็แล้วกันเอาละแค่หนึ่งชั่วโมงก็คงจะไม่เป็นไรหรอกมั้งดูเหมือนเจ้าหมาน้อยจะชอบเล่นผมเธอมากจริงๆผมของเธอก็สามารถเป็นพรมได้ดีเลยล่ะ
อ้าวผมนี่เหนียวเหมือนหนังหมูเลย
นี่ทำอะไรอ่ะปล่อยเดี๋ยวนี้นะไม่อย่าดึงผมแม่สิโอ๊ยบ้าเอ้ย เหรอนี่มันกลิ่น มีมี่หนูไม่ได้แปรงฟันมานานกี่ชาติแล้วฟะเนี่ย ว้าวดูเหมือนว่าวันนี้จูเลียจะมีนัดเดทนะเนี่ย <laughs> จะต้องดูดีที่สุดแค่นี้ก็เสร็จเรียบร้อยไม่นะตายแล้วฉันสายป่านนี้แล้วเหรอเนี่ยหวังว่าไมเคิลยังรอฉันอยู่นะฮะผมอีกแล้วเอ้ยอยู่ไหนนะทำไมช้าจังเลยอะไงคือโทษทีนะคือรถมันติดมากเลยใช่เขาโอเคคือนี่ตัวไปตอบผมมาใหม่เลยเนี่ยเออไม่คิดหรือว่ามัน ดูยาวไปหน่อยอะฮะเออเออนี่มันแฟชั่นนะตัวเทรนด์นี้เขากำลังมาแรงจริงเหรอก็ว่าผมตัวมาดูแปลกๆนะที่รักมานี่นะไหนขอดูหน่อยสิเดี๋ยวโอ้ยเบาๆสิตัวเขาบอกแล้วไงว่าอย่ามายุ่งกับผมของเขาอะเฮ้อช่วยด้วยช่วยเอาผมออกไปทีที่รักเขาหายใจไม่ออกเธอช่วยด้วยทำไมมันถึงได้ยุ่งขนาดนี้นะ <laughs> เสร็จแล้วเขาจะได้แก้มัดได้แล้ว เฮ้ยเฮ้ยในที่สุดฉันก็หายใจออกสักทีอะ เฮ้ยนี่มันวันอะไรของฉันฟะเนี่ยทำไมถึงไม่มีลูกค้าเลยนั่นมันราพันเซลตัวจริงเสียงจริงปะเนี่ยใช่พวกเธอคือราพันเซลช่วยเราทีเออโกนทั้งหัวเลยก็ดีนะใช่ผมเนี่ยมันทำให้ชีวิตฉันพังไปหมดแล้วอู้หล่ะล่ะวันนี้แหละฉันจะเอาเงินไปฝากธนาคารสักทีอย่ากลัวไปเลยนะคะเดี๋ยวฉันจะโกนให้หมดเลยค่ะเย้ในที่สุดฉันก็สามารถกำจัดไอ้ผมบ้านี่ออกไปได้แล้วแน่นอนค่ะอย่ากังวลไปเลยเดี๋ยวนะอะไรกัน ทำไมตัดเท่าไหร่ผมก็ไม่ขาดสักที หอ แบบนี้ต้องเออ ทำไมถึงไม่ขาดสงสัยมันดื้อค่ะต้องตัดอีกหลายวิธีเดี๋ยวฉันจะลองก่อนนะคะเออเลื่อยเลยเหรอคุณแน่ใจนะเออไม่หรอกค่ะก็ไม่เคยลองฉันไม่เคยเห็นอะไรแบบนี้มาก่อนเลยไม่ฉันไม่ยอมแพ้เร็วเข้าฉันทำมันได้แน่อือขวานเหรอไม่อยู่แล้วฮะฉันต้องตัดมันให้ได้อย่าหนีนะ เบตตี้วิ่งเร็วขืนอยู่แบบนี้เราตายแง่เลยนี่พวกเธอจะหนีไปไหน ฉันยังตัดผมไม่เสร็จเลยนะ ขอละขอร้อง เราจะทำยังไงดีใครก็ได้ช่วยด้วยเราคงต้องเป็นแบบนี้ตลอดชีวิตแน่ๆเลยจูเลีย โอเค ใจเย็นๆไม่เป็นไรบางทีเราลองดูทีวีสักหน่อยมะเราอาจจะช่วยได้อะน่าเศร้าจังเลยฉันร้องไห้ตอนนี้ตลอดเลยอะมันก็แค่หนังอะอย่าอินมากสิเอาจริงๆแล้วผมนี่มันก็มีประโยชน์เหมือนกันนะเนี่ยเธอว่ามะ รู้สึกหนาวจังเลยอะโอ้ไม่อยากจะเชื่อเลยว่าเราสามารถเอาผมมาทำเป็นผ้าห่มก็ได้อะ <laughs> มันต้องแบบนี้สิฉันว่าเราพักผ่อนกันหน่อยดีกว่าเนอะ <gasps> ผมของฉันผมฉันหายไปไหนจูเลียผมฉันหายนี่เธอพูดเรื่องอะไรของเธอคือผมผมฉันไงผมฉันสั้นมากเลยตอนเนี้ยเอ่อผมเธอก็เท่าเดิมนะเบตตี้เออนี่ฉันฝันแปลกสุดๆเลยเธอต้องไม่เชื่อแน่ในความฝันน่ะฉันกับเธอมีผมยาวมากๆยาวจนลากพื้นเลยนะมันเป็นฝันที่น่ากลัวเลยนะเนี่ยมีผมสั้นแบบนี้แหละดีที่สุดแล้ว คุณชอบเรื่องราวเกี่ยวกับผมยาวของเราหรือเปล่าคุณเคยฝันว่ามีผมยาวถึงพื้นกันไหมแล้วคุณชอบผมยาวหรือผมสั้นกันอย่าลืมคอมเมนต์บอกเรานะแล้วหากคุณเจอสถานการณ์แบบพวกเธอคุณจะมีวิธีแก้ไขยังไงจะไปร้านตัดผมหรือจะลองตัดผมด้วยตัวเองดูล่ะอย่าลืมกดไลค์กดติดตามช่องของเราและที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อที่คุณจะได้เป็นคนแรกที่ได้ชมวิดีโอของเรากดติดตามช่อง Troom Troom Wow เลย